ยาเกรกคูครับ ขอบคุณทางเครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคัมเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัวดากอนเอ็กเครื่องดื่มถังเช่าผสมมัลติ วิตามินรวม13ชนิด แฮนาวครับแชมพูและครีมนวดผมบริษัททวินสเปเชียลครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล ตอนนี้เร่งเดินครับต้นน้ำโอ้โดนศอกอีกแล้วครับ ทางด้านพยัคฆ์อุดรครับมานิ่งครับเตะขวาต่อยขวาครับเอาครับเจอเกี่ยวจะต่อยคืนได้ครับ พยายามที่จะเอาคืนเหมือนกันครับ พยัคฆ์อุดรเพราะว่ามีจังหวะล้มจังหวะโดนศอกยกที่ผ่านมาหลายครั้งครับเพชรแสนสุขยังวนออกครับไม่เป็นเป้านิ่งถีบซ้ายไปก่อนเตะซ้าย ขยับ ตีเข่า ล็อกเอาไว้ครับ ตีอีกทีครับ โอ้โหนี่ครับเริ่มที่จะจับแล้วก็ตีวงในได้ครับพยัคฆ์อุดร
หนทางยังอีกยาวไกลครับยก3มาต่อยหมัดครับ พยายามติดเกียร์หน้าคู่ตลอดแล้วครับพยัคฆ์อุดรซ้ายมาครับ น้ำหนัก วางซ้ายก็ได้จังหวะดีเหมือนกันครับแต่ว่าดูครับเทิดเกียรติหรือว่าพยัคฆ์อุดรไม่สน ซ้ายกราดเข้าไปซ้ายหน้าถีบขวา ต้องถอยแล้วครับเสียหลักเลยครับโดนลูกถีบ
ขยับครับทิ่มซ้ายครับเตะซ้ายขึ้นมาครับเอาครับโดนบี้หนักๆเพชรแสนสุขจะเป็นยังไงครับดักศอกมาก่อน ขยับเอาไว้ ถีบไปก่อนครับพยัคฆ์อุดร ถีบคืน จังหวะจ้องครับตบตบตบแล้วก็เตะไม่ได้โดนถีบครับ ซ้ายครับของพยัคฆ์อุดรครับ ปัญหาตอนนี้คือเราเห็นแล้วครับพยัคฆ์อุดร โดนแล้วทนได้ครับเพชรแสนสุขโดนแล้วจะเป็นอย่างไรครับ
นี่ครับ สำคัญเลยแล้วครับ ต้องมีท่าทรหดครับหัวใจต้องกล้าแกร่ง โดนแล้วต้องเก็บอาการครับต่อยซ้ายหุกซ้ายเข้าลำตัวโอ้เอาละครับ2 หมัด3 หมัดแล้วครับ ทำท่าโต้หน้าผงะหน้าสั่นแล้วครับทางด้านพยัคฆ์อุดรโอ้โห2-3 ชุดนี้ให้ยิ้มในใจเลยครับเพชรแสนสุข
โอ้โหนี่ครับมาโดนชุดนี้ครับพยัคฆ์อุดรครับ เพชรแสนสุขพยายามที่จะจิ้มหมัดครับแม่นครับหมัดขวาซ้ายครับ พยายามที่จะกัดฟันต่อยคืนครับ แกว่งไปแกว่งมาครับพยัคฆ์อุดรเดิน เสียบเข่าครับตีเอาครับตีแล้วก็ยิ้มได้ครับ พยายามที่จะขวาง
จะผลัดกันยิ้มหรือเปล่า ช็อตของใครจะเด็ดกว่ากันครับนี่ฮะมวยไทยนะมีลูกแก้ลูกกันต่อยหมัดขวาโอ้ต่อยแม่นครับเพชรแสนสุข แต่ว่าจังหวะจับดูฮะโอ้พยายามจะตามครับแต่ว่าฉาก บล็อกไว้ก่อนครับพยัคฆ์อุดร
แยกมาครับช่วงท้ายครับ ขยับเดินครับพยัคฆ์อุดร เดินเร็วขึ้นพยายามที่จะถึงตัวครับถีบซ้ายไปก่อน โอ้ฮุกซ้ายแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาศอกซ้ายครับของทางด้านเพชรแสนสุข แล้วก็หมดยกที่3ครับโอ้โหดูเดือดมากๆครับยกนี้ครับ เดี๋ยวเรามีจังหวะภาพช้าไฮไลท์ให้ดูครับปรบมือครับชาวต่างชาติ จังหวะศอกซ้ายครับต้นๆนี่เกมเดินเกมบุกครับ แต่ดูชุดนี้ครับปลายยกครับหมัดซ้ายครับ2หมัด แล้วก็ซ้ายอีกทีครับโอ้โหต่อยแม่นครับ3หมัดศอกอีกทีครับศอกขวาไปด้วยครับ นี่ครับหมัดซ้ายครับซ้ายครับ โอ้จังหวะหมัดแม่นมากๆครับเพชรแสนสุขครับ เคาะซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับเอาครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับ กลับมาครับบรรยากาศสดครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับกิจกรรมดีๆครับของทางท่อน้ำไทยครับมีมาให้กันเหมือนเดิมครับบริษัทไทยไปภาคเหนือจำกัดครับมอบรถยนต์ Isuzu Spark 1.9B ครับพร้อมหลังคาแคลิบอยให้กับโรงพยาบาลเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับเพื่อใช้ในโครงการตรวจเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงครับจะมอบในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ครับเวลา 9 นาฬิกาครับ หน้าอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินครับ
มาชมกันต่อครับยกที่ 4 คู่ที่ 3 ครับเป็นคู่รองวันนี้ครับเทิดเกียรติหรือพยัคฆ์อุดรกางเกงสีน้ำเงิน พยัคฆ์อุดรออูดอุดรครับติดเกียร์หน้าเดินยกกาดสูงครับ ตั้งกำแพงรอเลยครับทางด้านเพชรแสนสุขน้ำเงินมุมแดงครับ พัดคำแล้วเสียบซ้ายฟัดแล้วครับพยัคฆ์อุดรฟัดแล้ว มา ดูครับได้ไม่ได้ไม่รู้ครับเพชรแสนสุขเองก็พยายามแก้ครับเหลี่ยมเข่า
เอาครับมวยเข่าก็ต้องตีให้ได้ครับเตะเจอเกี่ยวหมัดขวามาอีกแล้วครับเพชรแสนสุขตีขึ้นไปก่อนครับพยัคฆ์อุดร ตีได้ตีกลับตีมาตีคืน
ต้องโต้ไว้ครับ ไม่รับอย่างเดียวจับครับ จับโป้จับตัวเองเสียหลักครับ ถึงตัวอีกแล้วครับ พยัคฆ์อุดรถึงตัวพยายามจะค้ำยันแล้วตีครับ ป้องกันเป็นพันละวันเลยครับเพชรแสนสุข โอ้ยจากศรีสะเกษครับอำเภอไพรบึง โอ้ยศอกขวาของพยัคฆ์อุดร
อ้าวยังไงครับโดนเข้าไปบ้างแล้วซึมหรือเปล่าครับเพชรแสนสุขครับแต่ยังนิ่งอยู่ครับ ถอยตั้งรับเจอทีบของพยัคฆ์อุดร ตอนนี้ก็เดินอย่างเดียวครับไม่สนครับยกเข่าเจอตีเข่าขึ้นมา ขวางเอาไว้ขวางแล้วตีซ้ายครับยกเข่าขวาสวนขึ้นไปพยัคฆ์อุดร
เกมรุกกับเกมรับครับ รุ่นน้องครับเกมรับเพชรแสนสุขเกมรุกพยัคฆ์อุดรรุ่นพี่
เร่งครับเดินเต็มที่ครับเตะไปแลกกับหมัดของทางด้านเพชรแสนสุขครับเตะซ้ายครับพยัคฆ์อุดรเดินเร็วตีเข่าครับยกมาแล้วเตะซ้ายครับเพชรแสนสุขแล้วศอกครับโอ้โห ต่างฝ่ายต่างโดนครับ ดอกนี้
โอ้ยังเอาอยู่ทั้งสองมุมครับนี่ฮะเหย่เลยครับอำนาจน่ากลัวแล้วครับนี่ฮะ ไม่ถึงครับฉากออกวางซ้ายเตะซ้ายคืน จี้เข้าไปครับพยัคฆ์อุดร มาตั้งเข่าแล้วก็ตั้งศอก จังหวะใครจังหวะมันแล้วครับ
เอาครับแกะนิดนึงครับแยกครับแยกออกมา ขยับเดินครับ เร่งครับวิ่งเข้าไป ยกครับโอ้ยกมาก่อนตีขึ้นไปครับพยัคฆ์อุดรเอาครับตีเสียงเฮเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับตีแล้วคาไว้สุดท้ายล้มลงทั้งคู่ครับเอา
โอ้เอาละนี่มุมแดงครับ บุญโชติบางแสนทีมงานชลบุรีอาร์สครับ ไล่ไม่หยุดนะครับนี่ฮะ มวยไทยไก่เดือยนี่จะกินกันตรงที่คุณก็หมดผมก็หมดลูกฮึดครับ ลูกฮึดเร่งขึ้นมา ในช่วงปลายยก4
ไปไหนครับหนีไปไหนครับหมดยกก่อนครับ โอ้โหนี่ครับคนหนึ่งบุกเต็มที่คนหนึ่งก็รับเต็มกำลังแบบเหนียวแน่นครับ ไปดูกันหน่อยครับจังหวะภาพช้าครับเตะมาเกี่ยวครับ แล้วก็ต่อยขวาครับ ศอกคืนไปครับของพยัคฆ์อุดรครับ ตั้งเข่ามาเสียบเข่าคืนขวางครับ ดูครับนี่ครับต่างฝ่ายต่างโดนครับโดนทั้งคู่ครับพักก่อนครับ กลับมาครับติดตามครับบรรยากาศสดๆครับนี่ครับชาวต่างชาติแน่นมากๆครับวันนี้ครับ สำหรับการเข้ามารับชมมวยครับในวันนี้ครับขอบคุณเพิ่มเติมครับ SP Warehouse ครับโปรเทปครับ Toyota K Motor ครับบริษัทพนมนคราชจำกัดครับ มอนสเตอร์เวย์ครับเฮิร์บคอดี้พัท CBD ครับปุ๋ยพลังม้าครับชุดกีฬากีฬากาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้
โอ้น้องแชมป์ครับ3 นาทีสุดท้ายยกที่5ฮะ ถ้าเป็นสนุกเกอร์ก็ใครจะยิงลูกดำลูกสุดท้ายลงนะครับ ดูว่าใครจะยิงลงฮะแต่ว่ามวยไทยนี่ก็ต้องดูว่าใครจะฉายอาวุธได้เข้าตากรรมการในยกนี้ครับยกที่5ยกสุดท้ายครับ เพชรแสนสุขแดงพยัคฆ์อุดรน้ำเงินครับ มวยศรีสะเกษกับมวยสุรินทร์
เอาครับ เป็นอย่างไรครับช่วงพัก ยกเมื่อสักครู่มีกองเชียร์ตะโกนหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวบีบด้วยครับ ถีบไปครับทางด้านพยัคฆ์อุดรเพชรแสนสุขยังคงตั้งรับเหมือนเดิมครับเก็บอาวุธได้เตะซ้ายครับได้ครับถีบไม่โดนพยัคฆ์อุดรถึงตัวแต่ยังตีไม่ได้
มาครับวาง ขวามา ตัดศอกครับ มาดูครับ ลูกแก้ลูกกันครับเหลี่ยมเข่ากอดล็อกไว้เหนียวเลยครับเพชรแสนสุข ไม่ให้พยัคฆ์อุดรแต่งตัวได้ครับมา พยัคฆ์อุดรเองก็ต้องรุกไล่แล้วครับเกมนี้ครับโอ้โหเตะขวาเข้าชายโครงครับ เตะแหวกการเข้าไปครับทำได้ทำให้ต่อเนื่องครับ เกมเหมือนที่บอกแล้วครับใครจะตบลูกดำลงนี่ถ้าเป็นสนุกเกอร์นะฮะ นี่มวยไทยคู่นี้ก็ต้องอาวุธก็ต้องให้เข้าตากรรมการวางซ้าย โอ้แต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่แม่นครับเอาอุ้ยก้าวเข้าไปเสียบจะเท ไม่ลงครับ
เอาครับเทไม่ลงไม่ล้มครับแยกก่อนครับ แต่พยัคฆ์อุดรเนี่ยก็ไม่เดินเต็มกำลังเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับเร่งอีกทีครับทีไปก่อนครับเพชรแสนสุขโดนแล้วก็ยังยิ้มได้ครับ ยังเฉยครับยังนิ่ง ค่อยๆกระชับเข้าไปทีบสกัดออกมาโยนเข่าขึ้นไปครับพยัคฆ์อุดร
มวยเหลี่ยมมวยสมองมวยครับ ชิงกันในเรื่องของศิลปะมวยไทยครับ แผนใครแผนมันแล้วครับถนัดใครถนัดมัน ตัดล่างและนี่ฮะผลักออกไป โจลีลาพยัคฆ์อุดร บี้เข้าไปครับเบียดเข้าไปเบียดเข้าไป กระโจนเข้าไปครับใน ตี โดนล็อกข้างบนแล้วครับเหนียวหนึบเลยฮะตีไม่ได้ครับ
เอาครับ ยังคงดูไม่ออกครับ แต่ฝ่ายหนึ่งนี่ก็บุกเต็มกำลังครับอีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ตั้งรับครับ ขยับเตะขวาหลุดเตะคืนครับเกี่ยวคืนแข้งซ้ายครับ จังหวะวงในยังไงครับตียกขึ้นไปก่อนครับทางด้านพยัคฆ์อุดร
โอ้ ยังไม่รู้แล้วก็ผู้บรรยายไม่รู้ว่าใครจะรับการชูมือฮะ ว่าไปตามภาพแล้วครับ เวลานี่ฮะต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ นี่มุมของพยัคฆ์อุดรครับมุมน้ำเงิน และนี่คือมุมแดงครับมุมของเพชรแสนสุข ใครจะ ได้รับการชูมือนะครับ เวท121 ปอนด์ครับวันนี้สู้กัน ถือว่าสู้กันเต็มที่แล้วล่ะครับ มาถึงยก5นี่ผ่อนนะในช่วงปลายยก เสียระฆังมาแล้วครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับบนเวที ส่วนคะแนนข้างล่างก็มี กรรมการกฤษณัทกรรมการธงชัยและกรรมการชัยยุทธครับ ดูไพฑูรย์กบกลางครับบนเวทีดูคะแนนก่อนครับคนที่1 2แล้วก็คนสุดท้ายแล้วครับ ไปที่ลูกหลานบ้านสำโรงพลันอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ เพชรแสนสุขโชติบางแสนยังเป็นนักมวยไร้พ่ายครับเพิ่มสถิติชนะอีกไฟให้กับตัวเองด้วยการชนะมวยรุ่นพี่ครับพยัคฆ์อุดรออุดรไปแบบสนุกเลยทีเดียวครับ